อาบแดดครับคักเป็นหลวงพ่อ
เองก็อ๋ออันอันชาติแบตเตอรี่
ซาแบตเตอรี่
แบตเตอรี่บ่พอก็ได้ชาตินี่มือมันยอม พลังงานไฟฟ้ามันหลายนะก็ชาติ
โอ้ย มันบ่แม่นเลย
จะนั้นใหญ่ไปเยอะกว่า
แดดแดด
ยังไงยังไงมันยังยังไงล่ะแต่อยู่ในก่อนอดทนเอา บอกที่มาหย่อนเพิ่นเพิ่นบวชอีกทำวัดตั้งเสาสามเวลา เสาก็ฉันอยู่สองโมงเลย ฉันที่ฉันยำเพี้ยนกันสวดมนต์ ก็เป็นสิบสิบนาทีบ่พี่ สิบนาทีสวดมนต์ใจใหญ่เนาะ ใจใหญ่เนี่ยใจใหญ่ ใจใหญ่พอจะฉันทุกวันนะไม่ได้ไม่ได้ฉันง่ายๆแล้วคนคุณโยมมันมันถวัน หลวงพ่อพันต้องเรียนสวดใช้ทุกวันนะ คนฉันง่ายโพดคนฉันง่ายโพดในฉันเนี่ยสวดมนต์
โอ้ไอ้
แน่
ก่อนก่อนสารเพลหมอหลวงพ่อ
วันฉันเพี้ยนทุกวัน
ครับ
นอกจากทำวัดสวดมนต์ต่างหากอีกให้ศีลให้พรใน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 ห้องต่างหากอีก ว่าโยมพ่อหาไม่เฮาฉันนี่มันเฮงหนักหนักกว่าเฮาเด้อหรือว่าซั่น
เออ
เอาให้เยอะทีนี้พ่อญาติโยมแน่สวดใส่แน่ สวดทุกวันไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเทียบไหมสวดสวดเลย
สวดเลย
สวดเอาเทียบไหม
ครับ
สวดผมพ่อก็สวดด้วยพ่อยังก็สวดด้วย
ค่ะ
ทำไมจนพอที่บวชเนี่ยท่านสวดในเดือนแรกสวดใส่ใหญ่สวดก็มือหลาย สาธุสาธุนี้คุณโยมถวันนี้พระขันคุณโยมเพชรสุรางนี้พระขันได้มาทำบุญตักบาตรมาถวายแก้วมังกรสีแดงสดเลยพ่อมาถวาย กล้วยจับ แล้วก็ต้องบกปรุงแล้วก็ต้องต้มอีกนะ ยังตักบาตรอีกเลยทั้ง สิบสามสิบสามใบก็ขอบารมีหลวงพ่อเพชรเจ้าใหญ่บุญแปลงปกปักรักษาคุณโยม คุณโยมถวันนี้พระขันคุณโยมเพชรสุรางนี้พระขันพร้อมด้วยครอบครัวทั้งตระกูลกนกวันกนกรนะลูกสาวทั้งสองคนก็ขอบารมีหลวงพ่อเพชรเจ้าใหญ่บุญแปลงจงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิปาลาดีกาทุกเมื่อทุกท่านเทิน ยะถาวาริวังหาปุราปาริปุเรนเตสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตัวสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตร ยโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุฒังปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภา